ว่าก็ไม่อยู่นะคะก็อดถ่ายรูปเลย ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ห้วยกระเจ้ามากๆนะคะ ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านด้วยและต่างประเทศด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ปิงด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เสียงปรบมือให้คารามายจ้า วงหนูเองนะคะ มีงานครั้งคราใดหาได้เลยนะจ๊ะ วันนี้หนูต้นข้าวสุปรียานะคะ ขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ปิงด้วยนะคะ
มีความสุขกับเสียงเพลงบทเพลงลูกทุ่งบทเพลงที่พวกเรารักมากๆครับค่ำคืนนี้กับพวกเราทีมงานของน้องต้นข้าวสุปรียา มอบความสุขให้กับทุกท่าน ส่วนทุกท่านนอนหลับฝันดีทุกคน ถ้าใครไม่รีบไปไหนก็สนุกกันต่อได้สักหนึ่งช่วงนะครับผมกับพวกเราทีมงานของคารามาย ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับ ขอบคุณพี่น้องห้วยกระเจ้าแล้วก็ติดตามแฟนเพจไว้ด้วย นะครับผม มีงานที่ไหนก็ติดตามไปชมกันได้ถ้าไม่ไกลจนเกินเนาะถ้าอยากไปหรืออะไรก็เรียนเชิญทุกท่านได้ช่วงนี้แล้วกันครับกับพวกเราทีมงานคารามายจังหวัดกาญจนบุรีสักหนึ่ง
ฝนตกไปปล่อย ฝนตกไปปล่อยอยู่นะ วันนี้ฝนตกไปปล่อยแต่ตกไม่แรงนะครับ
ประกาศนิดนึงครับผม รถหมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบ7525ช่วยขยับรถด้วยครับบใบไม้หอหีบ7525สุพรรณบุรีช่วยขยับรถด้วยครับผม
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปเดินทางปลอดภัยกลุ่มพลังเงียบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
นี่เจอกัน
ครับ
FC กลุ่มพลังเงียบครับ
นี่มาแล้วก็บ้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวมี เดี๋ยวเราต้องกลับ อยู่แล้วใช่ป่ะเดี๋ยวไม่แน่จะผมจะเที่ยวตะไคร้บอกจะโทรหาพี่แมงดีกว่าโทรหาในกลุ่มไปนั่งคุย meeting กันดีกว่าตอนเย็นๆชายน้ำเพราะมันจะอยู่ตี ตีนสะพานตั้งไอ้นั้นเลยตั้งร้านเลยนะบรรยากาศมันดี
ว่างๆ
ครับสวัสดีครับไปเจอกันเจอกัน
ครับผมสวัสดีครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับขอพระเจ้าอวยพรนะครับคุณ กิติลองใช่ไหมฮะคุณสนองสวัสดีทุกคนนะครับ โอ้โห อ่ะ พอคอนเสิร์ตต้นข้าวเสร็จโต๊ะบางไปเลยไม่มีคนนั่งนะฮะ
โอ้โห น่ารักจังเลย เอาลังมาครอบหัวซะด้วย น่าไหว
โยกกันไว้สวยกันไว้ครับพี่น้องชาวห้วยกระเจ้า
ถามอ้อยใจทำไมต้องเมา ก็กินเหล้ามันก็เมาสิพี่ ถามอ้อยใจทำไมต้องเอาก็นี่สิมันนี่สิเพ เล่นแชร์แม่เขาก็นี่ เป็นนี่อ้อยจึงกลุ้มใจ ก็ตั้งใจทำมากิน ก็ได้กินรำกินคนไป ก็ตั้งใจเปิดร้านเปิดหลวงลูกผัวไม่ห่วงไม่มีใคร จู่ๆเป็นนี่ได้ไง อ้อยใจจะเมา ไหนดูเอวเลยจ้า ซื้อรถ จ้า รอดกับห้าง ซื้อรถ
รถติดรถติดรถติด ไม่น่าเชื่อครับเกิดรถติดได้ยังไง
เขาเคยเห็นแล้วเหรอ
โอเคมาแล้วครับมาแล้วครับ
อ่ะน้องยังไม่ขับเรามาส่งน้องนะครับรถติดยาวเลย
แล้วจะมายังไงนะครับรอดูนะครับรอดูนะครับ
อ่ะรถติดยาวตอนนี้นี่รถตู้ของน้องฮะ น้องอยู่บนรถตู้ครับตอนนี้ รถติดยาวเลยครับตอนนี้ฮะ
นี่ครับรอส่งน้องต้นข้าวนะครับ
เอาเราส่งน้องต้นข้าวด้วยกันครับ
รอด้วยกันรอด้วยกัน
ฝากเป็นกำลังใจนะครับใคร อยากให้หนึ่งใบแดงก็ขอบพระคุณมากๆสนับสนุนช่องนะครับมานาสตอรี่นะฮะ ในการไลฟ์สดนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการไลฟ์สดต่อไปนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันที่ดำเนินสะดวกนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามอย่าข้ามโฆษณานะครับมารอส่งน้องต้นข้าวกันครับ รถติดยาว ทางเลนเดียวจริงๆรถวิ่งสวนแต่เพราะว่ารถก็จอดข้างทางเนาะ ทำให้ติด ถึงแล้ว เดินทางแล้วครับทุกคน ไปแล้ว เรามาส่งน้องต้นข้าวเดินทางออกจากพื้นที่กัน ฝนตกปล่อยๆดีที่ฝนไม่ตกแรงตกปล่อยๆครับฝากกดไลค์กดแชร์มาเดอร์สตอรี่กับวิถี น้องต้นข้าวนะครับติดตามการแสดงคอนเสิร์ตทุกที่ที่น้องไปนะครับ เอาละครับ เจ้าออสพลังเงียบท่าม่วง